ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ก็กำลังส่งไผ่หลอดนะครับ ไปจังหวัดสกลนคร ก็ต้องขอขอบคุณท่านนี้ด้วยนะครับ เขาเอาไปประดับสวนครับ เอาทีหนึ่งตอนนี้เต็มคันเลยครับนี่นะครับ อันนี้เป็นรถขนส่งนะครับ ก็เอารถขนส่งกันนะครับนี่เรามีอะไรบ้างมีไผ่หลอดอยู่ 400 และกาซิลิสด้วยนะครับ 20 ต้นแล้วก็มีรวกหวานบงหวานแล้วก็มีดกพิเศษด้วยนะครับ นี่นะครับลองดูครับตอนนี้เราขึ้นปิดท้ายแล้วครับ รถคันนี้ไม่หนักเท่าไหร่เพราะว่า 400 ก็ประมาณ 2 ตันนิดๆเองวิ่งเบาๆแต่มันสูงมันยงๆหน่อย เพราะว่า1ถุงเนี่ยประมาณ4กิโล4กิโล400ก็ตีว่าเอาไป2ตันไปเลย ครับนี่ ไอตัวนี้ก็เบาๆ
อ่ะขาย
โอเคนะครับขอบพระคุณท่านที่มีอุปการะคุณนะครับนี่เราปิด ท้ายรถแล้วครับปิดรถแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ